Mission to the Moon Podcast brought to you by.
เดวอนเท่ Premium Skincare for Men สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Change นะครับ รายการพิเศษของ Mission to the Moon ที่จะให้ทุกคนเห็นถึงโอกาสแล้วก็แนวทางของการดำเนินธุรกิจแบบ Circular Economy นะครับ หรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียน แนวทางเศรษฐกิจสมัยใหม่ที่ไม่ใช่แค่ทางเลือกครับ แต่ว่าเป็นทางรอด ของทั้งธุรกิจแล้วก็โลกของเราในอนาคตด้วย สำหรับใน episode นี้เนี่ยนะครับ ผมจะชวนทุกท่านไปจับสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้เราเห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกเลย ในแทบจะทุกอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงด้วยนะฮะ ช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ใครเริ่มก่อน ได้เปรียบมากๆนะมันเหมือนโอกาสมันเปิดนะฮะ คือธุรกิจและทุกเรื่องเนี่ยมันทำให้โอกาสเนี่ยมันเปลี่ยน shift นะฮะแล้วก็ในช่วง 10 ปีต่อจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสใหม่ๆเนี่ยจะมีมากมายเลยถ้าเราจับสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ในส่วนแรกเนี่ยนะฮะ ผมจะเล่าถึงเวลาธุรกิจมันโมเดลธุรกิจเนี่ยมันถูกเปลี่ยนโดยสิ้นเชิง นะฮะมันถูกเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงเนี่ยมันเป็นยังไง อารมณ์มันเป็นยังไงเพราะว่าบางทีเนี่ยเราทำของเราอยู่ทุกวันเราก็นึกไม่ออกนะว่าเอ๊ะอยู่ดีมันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนท่าไหนนะครับแต่ธุรกิจจำนวนมากเนี่ยนะฮะ ปรับโมเดลไป มันถูกบางทีมันถูก disrupt หายไปเลยนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจแล้วก็เห็นภาพว่าทำไมเริ่มก่อนได้เปรียบกว่าเนี่ยนะครับทำไมนาทีนี้เนี่ยเราถึงต้องจับตาดูความเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคความเปลี่ยนแปลงของ value ของผู้บริโภคการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับแล้วก็เศรษฐกิจใหม่นะจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วเราจะยังอยู่ใน บทบาทที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคและสังคมของโลกในอนาคตได้อย่างไรผมคิดว่าเป็นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ relevant กับผู้บริโภคแล้วเนี่ยนะฮะ ธุรกิจเราก็ไม่มีนะครับ อยากชวนย้อนอดีตกันสักนิดหนึ่งอาจจะต้องย้อนไกลหน่อยนะฮะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ ผมคิดว่าทำให้เห็นภาพชัดนะฮะแม้มันจะฟังดูโบราณสักนิดหนึ่งก็เถอะนะครับก็คือธุรกิจผลิตพวกแผ่น CD DVD นะครับ ถ้าทุกท่านทันเจเนอเรชันนั้นนะฮะจะจำได้ว่า CD DVD เนี่ยเป็นของที่โหรุ่งเรืองมากเลยนะฮะคนเนี่ยเวลาเรา นักร้องศิลปินของที่เราชอบเนี่ยเขาออกอัลบั้มเราก็ต้องซื้อมาเก็บไว้ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยผมถึงขั้นต้องซื้อหลายเวอร์ชันนะมันจะมีเวอร์ชันทำในอเมริกานะฮะเวอร์ชันที่เป็น UK เวอร์ชันอะไรแบบนี้นะเราก็ต้องซื้อมาเก็บไว้นะครับมันเป็นเหมือนของที่เราต้องมีอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอายุ30ขึ้นไปเนี่ยนะฮะก็คงจะ ได้สัมผัสมาบ้างนะครับแต่คำถามคือ จำได้ไหมครับว่า เราซื้อแผ่น CD หรือว่า DVD เนี่ย ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แล้วตอนนั้นเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้น นะฮะ ผมพอจำได้นะฮะ อาจจะจำปีเป๊ะๆไม่ได้ แต่ว่ายังจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย เหมือนกับมันเริ่มมีพวกไอ การดาวน์โหลดเกิดขึ้นนะฮะช่วงนั้นเป็นดาวน์โหลดก่อนเนี่ยตอนนั้นก็รู้สึกว่า ก็ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างนะครับมันไม่ได้หายไปทีเดียวนะฮะคือมันไม่ได้ว่าแบบอยู่ดีวันหนึ่งมันพลิกทันทีแต่ว่ามันค่อยๆไปทีละนิดคนที่เปลี่ยนเนี่ยคือตัวเราเองนี่แหละพฤติกรรมของการ เสพของพวกนี้นะฮะมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนตัว ไอ้เครื่องมือหรือว่าต้องใช้คำว่าเป็น ไอ้ที่เป็นvehicle ที่พาสื่อพวกนี้มามันเปลี่ยนไปนะครับ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยการเข้ามาของเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนพฤติกรรมของคนจริงๆนะเล่าในกรณีของ CD DVD นะครับ ทั้งเรื่องดูหนังฟังเพลงนะฮะ ทีนี้ มันเปลี่ยนยังไงนะครับสิ่งที่มันเปลี่ยนก็คือว่าคราวนี้เราสามารถที่จะสนับสนุนผลงานแล้วก็รับฟังหรือว่ารับชมนะครับสื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยผ่านทางช่องทางดิจิทัลได้แล้ว นะฮะ แล้วก็ทำให้แผ่น CD DVD เนี่ยจากที่มันเคยเป็นของต้องมีนะของมันต้องมีเนี่ย อาจจะกลายเป็นของที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่อย่างที่บอกนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบภายในวันนี้ปุ๊บเปลี่ยนทันที ธุรกิจแผ่น CD DVD เนี่ยค่อยๆล้มหายตายจากไปผมขอเน้นว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีความ มันมี grace period อะคือมันไม่ได้หายไปสักทีเดียวในทันทีนะครับแล้วมันก็ส่งผลกระทบไปยังร้านเช่านะฮะร้านขายแผ่นอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะจนในที่สุดธุรกิจพวกนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะทั้งเช่าทั้งขายอะไรเนี่ยกลายเป็นเพียงความทรงจำรวมถึงเครื่องเล่นด้วย คำถามคือว่าวันนี้เนี่ย ยังมีใครมีเครื่องเล่น DVD อยู่ที่บ้านไหมผมเชื่อว่ามีนะฮะแต่ว่ามันคงจะอยู่ในตู้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเพียงแค่ Smart TV ไม่ต้องมีกล่องอะไรเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราทีวีเรามันเป็น Smart TV มันก็เล่นได้ทุกอันอยู่แล้วนะครับพอธุรกิจหนึ่งมันล้มหายตายจากไปธุรกิจ CD DVD พวกนี้นี่จริงๆเป็นธุรกิจใหญ่มากนะฮะ มันล้มหายตายจากไปเนี่ยอีกธุรกิจหนึ่งมันก็ขึ้นมาแทน แล้วก็ เฟื่องฟูมากๆก็คือธุรกิจสตรีมมิ่งนะฮะตัวอย่างสตรีมมิ่งเนี่ยปัจจุบันนี้มันมีเยอะมากเลยเนี่ยนะฮะNetflix เนี่ยก็แน่นอนอันหนึ่งสตรีมมิ่งนะครับ Disney Plus นะฮะ Amazon Prime HBO Go แล้วก็โอ้เยอะมากนะครับแต่ว่า Netflix นี่น่าจะเป็นคนเริ่มต้นคนแรกเนาะที่ทำให้เรารู้จักคำว่าสตรีมมิ่งนะครับณเวลานั้นเนี่ยคนก็ยังงงๆอยู่นะกับโมเดลของ Netflix นะครับว่าเอ๊ะไอแพลตฟอร์มดูหนังแบบจ่ายเงินเนี่ยนะ มันจะอยู่รอดไหมในยุคที่เว็บหนังเถื่อนมันเยอะมากช่วงนั้นนะเว็บหนังเถื่อนเยอะมากๆเลยนะฮะเยอะมากจริงๆนะครับ แต่ว่า Reed Hastings เนี่ยกลับมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในความท้าทายของตลาดหนังในยุคนั้นซึ่งมันเป็นยุคเปลี่ยนผ่านมันมีความแบบยังมี DVD อยู่แต่มันก็มีเว็บหนังเถื่อนให้โหลดด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ Netflix เนี่ยเขามอง ภาพใหม่ จริงอยู่ Netflix เดิมทีก็ให้เช่า DVD นะครับนะเพียงแต่ว่าเป็นการส่งทางไปรษณีย์เท่านั้นเองไม่ได้มีร้านทีนี้ Netflix เขาเห็นโอกาสว่าโอเคอ่ะมัน CD DVD มันคนมันไม่ค่อยดูกันละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะ ทำยังไงให้เรายังขายของได้ โดยที่ไม่มีไอตัวของพวกนี้นะครับ เขามองเห็นโอกาสเขามองเห็นโอกาสโดยการเขาเปลี่ยนจาก product CD DVD นี่ถือว่าเป็น product นะฮะ product centric คือการโฟกัสที่ตัว product ทำยังไงจะ deliver CD DVD ให้คนได้เนี่ย เอาใหม่ไม่เอาละเป็น user centric แทนนะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นวิธีการเปลี่ยน business model เลยนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณจ่ายเงินดูหนังเนี่ยคุณจ่ายตามจำนวนเรื่องที่คุณดู ก็คือการเช่า DVD นะคุณเช่าหนึ่งเรื่อง มันก็อาจจะราคาสมมติ 30 บาทอะไรแบบนี้ใช่ไหม เช่าจ่ายตามจำนวนเรื่องที่คุณดูนะครับ Netflix เนี่ยเขาก็ไปทำความเข้าใจกับลูกค้าใหม่นะด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปด้วยความต้องการที่เปลี่ยนไปเนี่ยเขาก็ไปแก้ปัญหา pain point จริงๆ ไม่ใช่เฉพาะของฝั่งลูกค้านะครับ เป็นของฝั่ง ผู้ผลิตด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น ทั้งผู้ผลิตและผู้เสพสื่อบันเทิงเนี่ย ทำยังไงจะทำให้มันตอบโจทย์ได้ทั้งสองข้างเขาเลยบอกว่าเอางี้แล้วกัน เราให้คน ที่เป็นลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเสพความบันเทิงได้อย่างจุใจเลยนะครับจะดูซีรีส์อะไรไม่ต้องมาสนใจอะไรทั้งนั้นนะว่ามันจะมีกี่ตอนตอนละเท่าไหร่กี่บาทไม่ต้องสนใจนะฮะ แล้วเราจะมีหนัง feed ให้คุณแบบมโหฬารเลยนะครับเป็น subscription model จ่ายเงินเป็นรายเดือนรายปีอยากดูอะไรดูไปเลยนะครับโมเดลนี้ในสมัยก่อนเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหม่มากเลยนะฮะ แล้วก็คำถามก็คือว่า ทำไมมันถึงตอบโจทย์ เพราะว่าคนจำนวนมากก็คิดว่าเออถ้าจ่ายเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะเขารู้สึกมันคุ้มดีนะฮะมันก็คือคล้ายๆกับการกินบุฟเฟ่ต์นั่นเองนะฮะคล้ายๆอารมณ์แบบนั้นนะครับทีนี้โมเดลของ Netflix เนี่ยไม่ใช่แค่ตอบโจทย์ ฝั่งคนดูนะผู้ผลิตก็ชอบเหมือนกันบอกเฮ้ยบางอย่างเนี่ยมันไม่ต้องไปใส่แผ่นใส่อะไรนะฮะแล้วก็ต้องโปรโมทต้องอะไรวุ่นวายหมด อันนี้อัปโหลดผ่านสตรีมมิ่งจบเลย โอเค ไม่ใช่ผู้ผลิตหนังทุกคนที่จะชอบโมเดลนี้นะฮะเราก็เคยมีการถกเถียงกันในประเด็นนี้ เรื่องว่าฮอลลีวูดเป็นยังไงบ้างหลังจากที่มีสตรีมมิ่งมา แต่ว่าตอนนี้เทรนด์ของโลกเนี่ยมันไปทางนั้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพอมีเรื่องหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นมันถูก disrupt ไป มันมีโอกาส คนที่มองเห็นโอกาสนั้นนะครับแล้วก็เริ่มสร้างมันก่อน ก็จะยึดพื้นที่ได้มากที่สุดนะครับปัจจุบันนี้แน่นอน Netflix มีคู่แข่งที่น่ากลัวหลายคนทีเดียว แต่ว่าเขาก็ยังคงเป็นธุรกิจที่ ทุกคน ต้องบอกว่าเป็น pioneer ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะจับจังหวะได้ถูกเวลาจริงๆนะครับแต่แม้แต่กระทั่งตัว Netflix เองเนี่ยก็ต้องมองใน wave ต่อไปอีกนะว่าเอ๊ะ ไอ entertainment เนี่ยมันจะไปยังไงต่อนะครับหนังเพลงต่างๆ พวกนี้เนี่ยพอมันมี VR AR เข้ามาแล้วเนี่ย เอ๊ะเกมมันจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่า นะครับเป็นที่มาของข้อที่ 2 ที่ผมอยากจะชวนคุยก็คือว่ากติกาของธุรกิจที่เปลี่ยนไป นะครับ เวลามันเปลี่ยนเนี่ยนะฮะตัวกติกาธุรกิจเนี่ยมัน ไม่ได้เปลี่ยนแค่นิดเดียวนะฮะมันจะเป็นระบบนิเวศหรือที่ ecosystem นะครับ ecosystem มันจะเปลี่ยนหมด ecosystem ก็คือว่า คนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ผู้ซื้อผู้ขายและคนที่อยู่ตรงกลางทั้งหมดเนี่ย จะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปนะครับ ปีหน้าปี 2022 เนี่ยสิ่งที่เราจะได้ยินมากขึ้นแน่นอนก็คือคำว่า Circular Economy อันนี้มาแน่นอนเลยนะฮะ เห็นได้จากที่คณะกรรมาธิการยุโรปนะครับหรือว่า European Commission เนี่ยได้ประกาศแผนการสนับสนุนเป้าหมาย Net Zero ในปี 2050 นะฮะสหภาพยุโรปเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะปล่อยแก๊สเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นี่คือเป้าหมายเพื่อทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยเพิ่มไม่เกิน 1.5 ถึง 2 องศาเซลเซียส แล้วก็มีการออกมาตรการที่เรียกว่า Carbon Border Adjustment Mechanism หรือว่า CBAM ภาษาไทยคือมาตรการการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนของสหภาพยุโรปนะครับเขาทำมาเพื่อกำหนดราคาสินค้านำเข้าบางประเภทนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าที่ในกระบวนการเนี่ยมันปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงเนี่ยเข้ามาในประเทศสมาชิกของ EU ได้นะฮะเราเห็นว่าพอกติกาแบบนี้เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยนะฮะ คนที่ทำธุรกิจที่อยู่ใน ธุรกิจคาร์บอนต่ำ นะฮะ sustainable business เนี่ยโอกาสมาทันทีเลย ตลาดยุโรปใหญ่มากนะฮะมีประชากร 500 ล้านคนกำลังซื้อสูงมากๆเนี่ยนะครับเป็นเศรษฐกิจ ขั้วใหญ่ที่สุดขั้วหนึ่งของโลกนะครับเพราะฉะนั้น การที่เรามีโอกาสในการค้าขายกับสหภาพยุโรปผ่านเรื่องกฎเกณฑ์ใหม่อันนี้เนี่ย มันก็ช่วยเยอะมากๆเลย นะครับ อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ควรจับตามองนะครับเพื่อให้เราไม่เสียโอกาสและตกขบวนคือระบบนิเวศทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปของไทย นะไทยเราเองก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกติกาเหมือนกันนะครับก็มีนโยบายที่ออกมาเพื่อก้าวทันกระแสการพัฒนาของนานาประเทศนะฮะเราเรียกนโยบายนี้ว่านโยบาย BCG Economy นะครับเป็นโมเดลเศรษฐกิจที่จะเป็นนกลไกสำคัญในการทำให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวและเติบโต อีกทั้งยังช่วยสร้างคุณภาพชีวิตให้กับคนในสังคมแล้วก็สร้างความยั่งยืนของทรัพยากรได้นะครับ คำถามก็คือว่า BCG เนี่ยมันแตกต่างจาก Thailand 4.0 ยังไงนะฮะคำตอบคือ BCG เนี่ยจะมาเป็น how หรือว่าวิถี ที่จะทำให้ประเทศของเราเนี่ยนะครับก้าวหน้าไปยังเป้าหมาย 4.0 ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ โดยความพิเศษของ BCG คือการสร้างเศรษฐกิจจากจุดแข็งของประเทศไทยในด้านความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรม โดยใช้เทคโนโลยีและองค์ความรู้สมัยใหม่เข้ามาบูรณาการ ให้เกิดการนำเอาทรัพยากรไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เน้นการเพิ่มพูนมูลค่าด้วยความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมนะครับ ซึ่งเขามุ่งเน้นไปที่ 4 อุตสาหกรรมที่เป็น S-curve ของเรา อันได้แก่อุตสาหกรรมด้านเกษตรและอาหาร พลังงานและวัสดุ สุขภาพและการแพทย์ รวมถึงการท่องเที่ยวและบริการด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ย BCG ยังเชื่อมการพัฒนาประเทศให้เข้ากับทิศทางการพัฒนาของโลกด้วยนะครับ โดยเป็นโมเดลที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาตินะครับ ก็คือ UN Sustainable Development Goal นะครับ คุณผู้ฟังจะเห็นว่าระบบเศรษฐกิจใหม่ นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราไม่สามารถคำนึงถึงแค่เพียง wealth กำไร ความมั่งคั่งอย่างเดียวละนะครับ เราต้องคำนึงถึงคุณภาพสังคม ระบบนิเวศ และความยั่งยืน เพราะทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดนะครับ มันจึงจำเป็นเลยที่เราจะต้องคิดในเชิงระบบ และจะเอาเพียงกำไรอย่างเดียวเนี่ย อันนี้อยู่ไม่ได้แน่ๆนะครับ อยู่ไม่ได้แน่ๆแล้วมันสำคัญมากจริง ๆ เพราะว่าวันนี้ เขาเริ่มกันแล้วจริง ๆ เขาเริ่มกันแล้วจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ต้องคิดเชิงระบบ นะฮะเพื่อให้ธุรกิจเราเติบโตได้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะเข้าใจถึงการจัดสรรทรัพยากรกระบวนการในการที่เรานำทรัพยากรมาใช้ และทำยังไงให้มันเกิด circular ขึ้นใน system ทั้งหมดนี้นะครับ นอกจากเหตุผลเรื่องนโยบายทั้งในและต่างประเทศแล้วเนี่ยธุรกิจที่ก้าวสู่เส้นทาง BCG ก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนเป็นพิเศษด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยนะฮะเวลาต้องการที่จะผลักดันมาตรการเนี่ยนะครับ อะไรก็ตามเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตทั้งหมดรวมถึงในอนาคตเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะต้องออก เขาใช้คำว่า incentive นะฮะ incentive ก็คือการสนับสนุนนี่แหละนะฮะอาจจะเป็น เรื่องภาษีเรื่องต่างๆนานานะครับ อย่างกรณีของ BCG เนี่ยอาจจะมีเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า Green Finance หรือว่า Green Capital นะฮะตลอดจนมาตรการทางภาษีสำหรับการลงทุนเพื่อธุรกิจที่คำนึงถึงความยั่งยืนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับและกลุ่มนักลงทุนเนี่ยก็สนใจพวกนี้มากขึ้นด้วยนะฮะเพราะนักลงทุนมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการรักโลกอย่างเดียว แต่ว่าความยั่งยืนเนี่ย มันช่วยให้ธุรกิจสามารถจัดการกับความเสี่ยงได้มากขึ้น แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผู้บริโภคยุคใหม่ รัฐบาลยุคใหม่พูดง่ายๆคือสังคมยุคใหม่ เรียกร้องเรื่องนี้ เรียกร้องเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ทำได้ก็มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนในระยะยาวได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ นี่จึงเป็นโอกาสที่ผมอยากชี้ให้เห็นว่าหากเราเริ่มก่อน เริ่มก้าวก่อนนะฮะผู้เล่นในน่านน้ำนี้ตอนนี้ยังมีไม่มาก นะครับ แต่นิ่งนอนใจและช้าไม่ได้นะฮะเพราะว่าทุกคนก็เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องไป และต้องบอกว่าการเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ย ยังทำให้เราสามารถได้ผู้บริโภคกลุ่มที่เขาต้องการเรื่องนี้ กลุ่มที่เขาเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ซึ่งต้องบอกว่าเวลาจะเลือกใช้เลือกซื้อสินค้าหรือบริการอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากที่คนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับที่จะมาเป็นกำลังซื้อสำคัญเนี่ยนะให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะคน Gen Z เนี่ยนะฮะที่ในอนาคตเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทของ ในตลาดของผู้บริโภคผู้ซื้อเนี่ยประมาณสัก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคนกลุ่มนี้เขามีความเป็น global citizen นะฮะเขาเติบโตมาเป็น digital native นะฮะเติบโตมาก็มีอินเทอร์เน็ตใช้เลยนะฮะ เขาเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไร้ขีดจำกัดเขาตระหนัก ถึงสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง โดยเฉพาะปัญหาเรื่องสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับเขาเข้าใจดีว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมัน ผมใช้คำว่าเป็น clear and present danger นะก็คือว่า มันเป็นสิ่งที่ถ้าไม่จัดการเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มีผลที่จะเสียหายเนี่ยได้รุนแรงมากนะครับเขาเติบโตมาในสังคมและสิ่งแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีทัศนคติที่แตกต่างจากคนรุ่นก่อนพอสมควรนะครับมีความใส่ใจและคิดนอกกรอบเขาต้องการที่จะอาศัยใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เนี่ย โดยให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆเนี่ย มากขึ้นกว่าเดิม อยากอยู่บนโลกนี้อย่างยาวไกลแล้วก็ต้องการให้โลกนี้เนี่ย ดีขึ้นไม่ใช่แย่ลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปดูผลสำรวจมากมายเลยนะฮะที่พูดเกี่ยวกับประเด็นนี้อย่างล่าสุดเนี่ยมีผลสำรวจขององค์การนิรโทษกรรมสากลนะฮะ พูดถึงคน Gen Z นะครับโดยให้เลือกปัญหาที่โลกกำลังเผชิญ5ประเด็นจาก23ประเด็นเนี่ยพบว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นประเด็นที่ Gen Z สนใจเป็นอันดับที่1นะครับตามมาด้วยเรื่องของมลภาวะและการก่อการร้าย นอกจากนี้มีผลสำรวจที่น่าสนใจจาก McKinsey นะฮะซึ่งเปรียบเทียบข้อมูลระหว่าง Gen Z Gen Y และ Gen X ในประเทศเอเชียแปซิฟิก 6 ประเทศอันได้แก่ออสเตรเลีย จีน อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้และไทยนะครับโดยผลสำรวจระบุว่ากลุ่มคน Gen Z เนี่ย ใส่ใจกับเรื่องของการบริโภคอย่างยั่งยืนนะครับต้องการสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอาหารออร์แกนิกแล้วก็ต้องการเครื่องแต่งกายที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยน้อยที่สุด ซึ่งชี้ให้เห็นถึงแนวคิดด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ เขาก็จะเลือกซื้อสินค้าเนี่ยตามความเชื่อแบบนี้ เพราะฉะนั้นคำถามคือ ถ้าเกิดกำลังซื้อใหญ่ คิดแบบนี้ ธุรกิจเองก็ต้องเปลี่ยนไป เพราะว่าธุรกิจเนี่ยนะครับกติกาก็เปลี่ยนนะฮะระบบเศรษฐกิจก็เปลี่ยนพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ก็จะเปลี่ยนจริงๆคนรุ่นเก่าเองเนี่ยก็จะเห็นความสำคัญของเรื่องนี้มากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยหากภาคธุรกิจอยากอยู่รอดแล้วก็เติบโตต้องปรับตัว เปลี่ยนรูปแบบธุรกิจและวิธีคิด ให้เท่าทันกันด้วย และต้องบอกเลยนะครับว่าอย่างที่บอกว่า หน้าน้ำใหม่เนี่ยคนตอนนี้ยังจับจองพื้นที่ไม่เยอะใครเริ่มก่อนได้เปรียบกว่านะฮะแล้วก็อาจจะต้องผมคิดว่าเราต้องปรับ mindset ของเราด้วยนะครับ mindset ของเราก็คือว่า ถ้าจะให้พูดมันคลีเช่หน่อยคือมันต้องมี growth mindset นิดหนึ่งนะฮะเราอาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยเราพร้อมจะเติบโตพร้อมจะเรียนรู้พร้อมจะเปลี่ยนแปลงไม่ยึดติดกับเรื่องเดิมที่เราเคยทำมาในอดีตนะครับ การเปลี่ยนแปลง ด้วยทัศนคติที่แตกต่างเนี่ยนะฮะแล้วก็มี vision ที่ก้าวไกลเนี่ยมันเป็นการสร้าง branding อีกอย่างนึงที่ดีด้วยนะครับไม่ต้องดูไกลนะฮะดูนึกถึง Tesla นะครับ Tesla เนี่ยนะฮะ หลังจากที่อีลอน มัสก์ไปซื้อมานะฮะตอนนั้นมันสภาพธุรกิจก็ไม่ได้ดีมากเนี่ยใช้เวลา10กว่าปีนะครับจากที่ เรียกว่าไม่มี market share เลยนะฮะ บริษัทกำลังจะล้มละลายเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ Tesla เนี่ยมูลค่าบริษัทเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ แล้วก็แซงหน้าบริษัทที่เป็น รถที่เคยทำรถยนต์สันดาปภายในเนี่ยนะไปหลายเท่าตัวนะครับมูลค่าบริษัทเป็นอันดับหนึ่งของโลกไม่น่าเชื่อนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นตำนานเลยทีเดียวหากพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งตอนนี้มีแบรนด์โอเยอะมากเนี่ยแต่ว่า Tesla เนี่ยก็ยังคงเป็น top of mind นะคนจะนึกถึงเป็นคนแรกเพราะว่าอันเนี้ย เขาเปลี่ยนก่อนนะครับย้อนหลังกลับไป10กว่าปีที่แล้วเนี่ยเวลาพูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ยคนยังนึกถึงไอ้พวกรถกอล์ฟอยู่เลยนะฮะแต่ว่า Tesla เนี่ยเขามี vision เขามองเห็นแล้วในที่สุดมันก็พาเขาจนมาถึงวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจึงอยากชวนทุกคนมาเปลี่ยนมาทำความเข้าใจ คิดและแก้ปัญหาในเชิงระบบมากขึ้นนะครับเปลี่ยนเพื่อมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในวิกฤต เพื่อโอกาสใหม่ของทั้งธุรกิจและก็ของโลกด้วยนะครับเปลี่ยนจากเส้นตรงสู่วงกลมแห่งการหมุนเวียนหรือว่า Circular Economy ดังนั้นไม่ว่าเราจะเป็นใครอยู่ที่บทบาทไหนก็ตามนะครับแต่ถ้าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมสร้างอนาคตที่ยั่งยืนเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเราทุกคนต่างมีเป้าหมายเดียวกันนะครับแล้วทำไมเราถึงไม่เริ่มทำกันตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะ เรื่องราวของ Circular Economy เนี่ยยังมีอีกมากมายนะครับโดยเฉพาะหัวใจสำคัญอย่าง Circular Design ซึ่งเราจะมาพูดถึงกันในตอนต่อไปนะครับถ้าคุณผู้ฟังอยากรู้ให้ลึกและลงมือเปลี่ยนแปลงกับธุรกิจของตัวเองให้ได้เร็วขึ้นนับตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ประเทศไทยเองเรามี ก้าวสำคัญของเรื่องนี้นะครับกับโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ Circle Creating Business Through Circular Design นะครับ CIRCO นะครับที่ร่วมมือโดยสอวช และ GCNT หรือว่า Global Compact Network Thailand โดยหลักสูตรนี้เนี่ยส่งตรงมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์เลยนะครับยังครอบคลุมธุรกิจหลายประเภทอีกด้วย โดยผู้เข้าอบรมเนี่ยจะได้ลงลึกในเชิงนวัตกรรมความคิดนะครับเรียนรู้การออกแบบธุรกิจอย่างเป็นขั้นเป็นตอนด้วย Circular Design พร้อมทั้งเปิดมุมมองใหม่ๆเพื่อพบกับโอกาสที่ซ่อนอยู่ในวิกฤตที่เราอาจคาดไม่ถึงและไม่เคยมองเห็นมาก่อนนะครับ เพื่อนำไปสู่การออกแบบ Circular Business Model ที่ตอบโจทย์สร้างกำไรครองใจลูกค้าและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันนะครับสามารถไปดู รายละเอียดหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ Global Compact Network Thailand นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์มาใน description นี้ด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับอย่าลืมนะครับว่าถึงเวลาแล้ว อย่ารอช้าที่ต้องเปลี่ยน It's now or never ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็อาจจะไม่มีโอกาสอีกเลย ขอบคุณและสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
Devonte Premium Skincare for Men.